6 วันเสร็จครับ
โอ้ยอาจารย์สักกี่คน
ไหวไหม
คนเดียวครับ
อุ้ยอาจารย์ก็อึดนะน่ะ
ใช่ครับ
ชัดชัดชัดถ้างั้นอาจารย์ชัดแล้ว
ชัด ชัดนี่คือ
ถูกจะไปรออะไรอ่ะ ถูก
ใช่ปะเนี่ย
นั่นไงโอ้โห แทงหวยไม่ถูก
ขอรีวิวรอยสักหน่อยเพราะติดตามมาขุนแผนแดนใต้เขาเป็นนี่เซียนพระบอกว่า
ใช่
วัยรุ่นเงินล้าน
ใช่
รูปแรกเลยรูปแรกเลยที่ทำให้แจ้งเกิด
นกฮูกพี่
นี่ไงนี่แหละเขาบอก นกฮูกตัวเนี้ยที่ถอดเสื้อไลท์แล้ว คนมาดูเท่าไหร่นะยอดสูงสุด
1,900 คน
โอ้โหนี่แหละ
ใช่
และหลังจากนั้นเป็น
ก็เป็นช่วงนี้ครับ
คาบุกิ
ใช่ครับ
แขนนี่เป็นตัวมังกรเลยนะถูกไหมฮะ
ใช่
ก็งานก็จะเป็นหลายสไตล์นี่ปลาคาร์ฟ
ใช่ครับรวมๆมั่ว
ก็เหมือนโกรุ่นเก่าเหมือนกันนะลายแบบนี้นะ
อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
ๆอ่า
นักรบแบบ
โอมาพี่
โอมา
RV ครับเล่น RV
อ๋อ
อ๋อ
อาวี
นี่ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
พระบาท
ใช่ครับ
13เหรอ
ตอนที่ท่านพระบาทสมเด็จ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
พระเจ้าอยู่หัวไงคือคำนี้แบบว่า
ใช่ตอนนั้น เรายังอยู่ใช่ใช่ใช่
ติดแฮชแท็กแบบ ทั่วประเทศ
เรายังอยู่
อ่ะมาดูขาบ้างขา กี่วันเนี่ยสองข้างนี้
6 วันเสร็จครับ
โอ้ยอาจารย์สักกี่คน
ไหวไหม
คนเดียวครับ
อุ้ยอาจารย์ก็อึดนะน่ะ
ใช่ครับ
ชัดชัดชัดถ้างั้นอาจารย์ชัดแล้ว
ชัด ชัดนี่คือ
ถูกจะไปรออะไรอ่ะ ถูก
ใช่ปะเนี่ย
นั่นไงโอ้โห แทงหวยไม่ถูก กูกะแล้วถ้างั้นชัด
เอาอันนี้ขา เอาหลังดูหลังดูหลัง หลังสวยมากชอบ
สวยมาก
นี่พระเจ้าอะไร
ควรอู พระเจ้าควรอู
นี่เป็นไงสวยมากเลยนะก็คือว่าตั้งใจให้เป็นแบล็คไวท์
สวยเลยไม่งั้นเลย หมดเลย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ชอบ
ชอบใช่ไหมแล้วหัวล่ะหัวของรูปอะไรครับ
คืออะไร
ปีเสียครับ
สีเสีย
ปีเสีย
ใช่ครับ
แล้วก็อัดลายริ้วหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตรงแดงๆตัวหนังสือเนี่ย
อันนี้พี่
มันเป็น
เป็นภาษาจีนแปลว่าเสือครับ
เสือ
แปลว่าผู้กล้าหาญใช่ครับ
แล้วคอรูปอะไรคอ
เป็นชิคาโน่พี่ใช่ครับ
โน่
อันนี้ก็แทงที่ใต้
ใช่ครับ
พวกกัน
ใช่ครับ
อันนี้ไกเกอร์
อันนี้ไกเกอร์จากหมอศักดิ์สระบุรีนี่แหละพี่
ครับ
เพิ่งหลุดมาก็เลยช่วยอุดหนุน
แล้วที่สำคัญเลยสุดท้ายเลยตามารเนี่ยคือคนเราเป็นคนที่นคร
ใช่ครับ
คือต้องมีตามารสัญลักษณ์เลย
คนใต้
ครับ
บ้านใต้
เนี่ย
ใช่เพราะว่า รู้จักกันด้วยเลยรู้จักกับรุ่นพี่อะไรด้วยใช่ครับบ้านผมก็จะมีพวกกันสักกันอะไรแบบนี้
ครับ
ใช่ครับ
ฝากติดตามช่องทางไลฟ์สดหน่อย
ครับช่องทาง Facebook ขุนแผนแดนใต้ครับแล้วก็ TikTok ไลฟ์สดก็คือชื่อขุนแผนแดนใต้เหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
ไลฟ์สดนี่ทุกวันทั้งคืนเลยไหมยันเช้าเลยใช่ไหม
ตั้งแต่2 ทุ่มถึง5 ทุ่มครับ
อืม